สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องมองไปสู่ขู่สู่คนครับพ่อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้องมา มาพร้อมน้องสาวครับพี่น้องมานี่เอ้าทักทายพี่ทักทายน้องก่อน
สวัสดีค่ะ
ครับทั้งพี่เอาน้ำเอาน้ำ
สวัสดีครับ
ครับพี่น้องมามื้อนี้มาลาบลาบผักก้านจองพี่น้อง เบิ่งพี่โอ้เครื่องเครื่องเต็มที่เลยมันลาบเทาพี่น้องพี่ผักก้านจองนะครับเอาไปต้ม เอาไปต้มแล้วแล้วก็เอามาฟักนะครับต้มแล้วก็มาฟัก เบิ่งพี่พี่น้องผักก้านจองก็คือผักพายใหญ่นั่นล่ะพี่น้องมาใส่เครื่องคือกันกับลาบเทา พี่เครื่องบักเขือคืนแหน่ อ่าบักเขือคืนแหน่ผักใบขิงแหน่ผักหอมผักแพรว อ่าหอมบัว ตะไคร้นะครับแล้วก็เอาผักบุ้งมาซอยใส่น้ำจังหน่อยครับให้น้ำมันขาวแล้วก็มีถั่วกับหอยมาป่นกบครับพี่น้องมื้อนี้ใส่ ได้ใส่ป่นกบมาถ้าเบิ่งน้องสาวเฮ็ดบ่ยากครับพี่น้อง คือ อันนี้คือเพิ่นไปฟักมาเรียบร้อยครับบ่เห็นตอนต้มแล้วพี่น้องต้มให้มันเปื่อยครับต้มให้มันเปื่อย บัดเทื่อนะเฮาก็ตำจักหน่อยมันก็สิคือเทานี่ล่ะ คันตำแหลกหลายก็เป็นเอเล่คือเทานะครับ ได้กบมา ป่นใส่พี่น้องที่ขอออมกบมาเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อบ่าวท้าวสิจัดให้ได้กบมาแล้วครับ เดี๋ยวสิจัดให้แน่นอนเอามือหลังมือหลัง <laughs> มือนี้ขออันนี้ก่อน พี่ทั้งพี่ หมากลิ้นฟ้าครับพี่น้องโอ้ ฝูงบินต่ำก็ยังสิมาตอมหมากลิ้นฟ้าเสยเอ้า <laughs> ใส่อะไรแข่งกับเขือมันคือ ศูนย์เซนศูนย์เซนอยู่ เขือแข้ง อืมตัวใหญ่เลยพี่น้อง บ่แม่นน้อยๆได้บ่นี่ใหญ่แล้วดื้อพร้อมมานี่ อ่าพันใหญ่พันใหญ่ จักพันใหญ่ส่ำใด
กินฮอดบักลำไย
หืม ฮะ
บักเขือกับบักแข้งกินฮอดบักลำไย
ห่วยมาสร้างว่าแท้
ปอกกินเองเลย
บอกกินเอง เออ ซาจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าอยากให้พี่น้องเบิ่งวิธีทำนะครับ พี่น้องเบิ่งวิธีทำอุ้ยบักถั่ว ขนาดเลย ถั่วรุ่นนี้น้อยครับพี่น้องถั่วน้อยรุ่นนี้ เอามาเบิ่งวิธีการคือลาบเทานี่ล่ะพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งจักหน่อยเนาะ เพื่อไปเฮ็ดนะครับเพื่อไปเฮ็ดผัดสิว่าเออ <coughs> อยากเบิ่งวิธีทำนะครับเฮ็ดเฮ็ดให้เบิ่งแล้วครับรอบนึงพี่น้อง เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้วรอบนึงมื้อนี้ฝนตกเด้อพี่น้องยิบๆอยู่ เดี๋ยวในระหว่างท่าพี่น้อง ฝนฝนตกยิบยับยิบยับอยู่อ้าวเบิ่งหมองเก่าอีก นี่ ฝนตกบรรยากาศคือมันเป็นคือคือจังมันซุ่มๆจังหน่อยนี่ล่ะพี่น้อง แนมเมืองทางนี้ นะครับฝนตกยิบยับยิบยับผุ่นกบโอ้ยพี่น้องแนมเห็นบ่เนาะ ว่าอยู่เทิงขอนขาวๆอยู่ในแยงนะครับพี่น้อง กบตัวบักใหญ่หนึ่งกบน้องสาวเพิ่นอันนั้นดอกตัวนี้ กบเลี้ยงกบเลี้ยง โอ้ คนเอาถ่านตัวนี้มีบักหลายหนึ่ง คนเอาถ่าน ตำใส่พริกบ่
ใส่บักพริกนำ
อืม ป่นกบป่นกบ มีป่นปลาก็ใส่ได้ครับป่นปลาทูป่นปลาได้เบิดล่ะครับแต่ว่าเป็นป่น บางคนเพิ่นก็ต้มแค่น้ำปลาแดกแล้วก็ตำใส่ก็ได้ นะครับสีอันนี้เนี่ยอาจสิบ่บ่อันนั้นปานใดนะครับ อาจสิบ่งามปานใดเพราะว่าหยังคือเราไปต้มแล้วสีมันก็สิซ้ำเข้ากว่าเก่านะครับ เนี่ยตอนบ่ทันได้ต้มมันก็เขียวๆงามๆนี่ โดยเฉพาะดอกเอาดอกมันนี่ครับ พอดีขมๆหวานๆจังหน่อย เนี่ยแหละคักหลาย เอาเอาไว้ถ้ายำนำนี่ สิสิบ่ตำบ่ตัวนี้ บ่ตำบ่ตัวนี้
บ่ได้ตำ
เอ้าโอ้โอ้ฟักแหลกแล้วเอ้าบ่ตำซั่นมื้อนี้บ่ตำ
ไม่ได้ตำไม่ได้ตำ
เออ
นี่คือจบแล้ว
เอาน้ำ เอาน้ำต้มต้มนี่คือต้มใส่ปลาแดกต้มใส่ปลาแดกจักหน่อย
แม่นต้มกบใส่น้ำปลาแดก
อ่าเอา เอาลงเท่านั้นตัว เอ้มาเบิ่งในหม้อพี่พี่น้องบัดนี้ ปรุงจักหน่อยแฮ่เสียงฝูงบินต่ำมึงมั่งมึงมั่งมาเลย อืม
อ่ะก็จะเปลี่ยนก่อน
เปลี่ยนหยัง
เปลี่ยนทาง
โอ้เปลี่ยนทาง
อืมบ่ถึง
เอาเปลี่ยนทางเอาบ่ถึง ถึงแปลว่าถึงเด้อพี่น้องเด้อ อืมบ่ถึง
ตอน
แล้วว่าสิตำคือสุดก่อน
ก่อนก็บ่ได้ตำเด้ ฟักเอา
โอ้ฝักฝักแหลกๆเลย ผิดสูตรแล้วสันบ่าวเฒ่านี่ <laughs> อ้าวโคเล่โคเล่ให้มันเข้ากันจักหน่อยครับ ข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่ว
ใส่ลงไปพี่น้อง
โอ้
ใส่หลายก็หอมหลายเลยตัวนี้ โพดมันหอมน้ำข้าวคั่วเครื่องปรุง หอมน้ำข้าวคั่วหอมน้ำเครื่องปรุงนี่แหละพี่น้อง แต่ซ้ำบ่ทันได้ก้อยบ่แต่แต่ซ้ำบ่ทันได้ลาบนี่พวกนี้ หอมเข้ากันดีเลย อืม เอาถ้าเบิ่งแล้วจักหน่อยนี่พี่น้องมันสิหอมตลบอบอวน พี่น้องอยู่ทางพุ่นคือสิบ่ได้กินดอกเนาะพี่น้องเนาะ ทางพี่ก็เป็นกำลังแรงแรงใจให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเด้ออัน ผู้เพิ่น อิหยังก็ไปตรวจ ไปตรวจโรคนะครับว่าเป็นอันโควงโควิดก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวท้าวก็ระแวงอยู่เดี๋ยวบนระวังระแวง <laughs> ระแวงซุมื้อซุมื้อติดหรือยังวะติดหรือยังวะ <laughs> มันเป็นโรคระวังเลยโรคระแวงอุ้ยพี่หอยลงไปหอยลงไป พี่ ใส่ลงไปแล้ว เอาเครื่องไป นี่ ลงพร้อมกันไปเลยได้อพี่น้องถั่ว
ใส่
อ่าผักบุ้ง
ตัวคือจั่งหลาย
นี่ ผักบุ้งผักหอมชีหอมบัวหอมแผ้วแล้วลงไปโหลด ใส่พร้อมกันลงไปเลย หอมอันนั้นจะใส่หลายตีมันสิมันสิอึน นี่ พี่น้องไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผักกันจองเนี่ย ตัวนี้นี่ครับพี่น้อง ต้มทั้งต้มทั้งลำมันเลยแต่ว่าตัวใดมันแก่เฮาก็เอาออกต้มให้มันเปื่อยจักหน่อยแล้วจังมาฝัก แล้วก็ใส่เครื่องปรุงเครื่องอันนี้คือลาบเทานี่แหละเบิ่งติพี่น้อง ลาบผักกันจอง
มีแค้น
เออใส่เบิดโลดน้ำมัน เอาไปสดหลายๆโลด นั่น คนเขานี่โอตัว ถ้าลาบเทามันก็สิออกเขียวๆเนี่ย เทาคือว่าเขียวปะ
เทามันสีเขียว
เทามันสีเขียว เทามันสีเขียว
มันซื้อเทา
มันชื่อเทาแต่ว่า
แต่มันสีเขียว
มันสีเขียวเขาคือบ่นว่าลาบเขียวซะ
แต่มันซื้อเทาเนาะ
เออก็มันชื่อเทาเออ
อ้าวสอนมาซิม
ซิมบ่เบิ่งซะ ซิมก่อน อืม ซิมซิมซิมพี่น้อง
ไปเกลือไปแข็ง
อืม
คือสิบ่เผ็ดปานใด
เกลือจังหน่อย เกลือ
ก็เกลือ
เกลือนิดนึงพอดีเลย นี่แหละครับพี่น้องบ่มีสูตรตายตัวอ่าโอเค ใส่เข้าไปเลย
ความเผ็ดล่ะ มากลับเอาบ่
เผ็ดบ่บ่ทันเผ็ด
ใส่เอา
อืมใส่ลงไปเลย จะใส่หลายเลยเด้อพอละ <laughs> เออใส่หลายห่วยบ่ได้เด้ เฮ็ดหูนหานหูนหานหลาย เรียบร้อย เอ้ยลาบผักก้านจองพี่น้องไป แซ่บๆน้ำบ่าวท้าวครับบัดที่นี่ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คนครับพ่อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้องมามาพร้อมเอาครับสวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการในมือฝนตกลิ้นได้พี่น้องนี่ลมก็แห้งฝนกำลังตกยิบยับยิบยับอยู่อยู่กับต๊อบนี่ละมันง่ายมา ลาบ ผักก้านจองเรียบร้อยนะครับเผ็ดคือลาบเทา พี่น้องไปเบิ่งเลยไปลองมึงเด้อพี่น้องเด้อเอาเอาอันนี้มากลับน้ำนี่ อันลูกโดดนะครับกับ หมากลิ้นฟ้าหรือว่าหมากลิ้นไม้นี่ครับหมากลิ้นไม้นี่เอามามาสดใส่กัน กับอีหยังล่ะบักคือคืนบักแข้งแน่เอามา แซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง ลุยเลยได้นี่ ลุยเลยลุยเลยโอ้เข่าห่อนๆเลยบัดนี้ <laughs> เข่าห่อนๆใส่ครับ แนวเผ็ดๆคือบ่น้อ อืม หลังจากพาเพิ่นลงทะลอกทะเลมา ใส่เบิ่งก่อนนี่โอ้ใส่บักหอย อืมเบิดบ่น้อหัว แข่งกับเกลือ อืม
อืมขมอำลำครับ
อืมขมไหม ในหันก็ใส่อยู่แข่ง มันต้องใส่บักแข่งกับหรือไม่มันเข้ากัน อืมตัวนี้ <laughs> ใส่กับ <coughs> ใส่กับบักไม้วะ ฝนพายุอหย่างบ่นี่พี่น้อง ลมวีวีดีขนาดบนวีวีและลมแห้งพร้อม
ข้อยก็สิได้กินลาบผักกันก็อืม
หืม
ลาบมัน
อ้าวบ่เคยบ่
บ่
อืม บักพริกใส่กับ บักลิ้นไม้ เฮ้ย มันก็คือกันเด้กับลาบเทาข้อยว่า ออกรสชาติคือกัน
รสชาติมันก็เดียวกันแต่มัน เทามันสิข้นเนาะข้อยว่า
อืม ตัวนี้มีรสขมนำจังหน่อย ฮะ แข้งแข้ง แข้ง ทำไม แข่งกับเขือ กัดกันหยอกกัน เป็นยังไง คือบ่คือ
คือลง เอาลูกโดดมา
อืม
สดใส่กับลูกโดด
ลองมึง
อืม
ห่วยจวดคักแล้ว มื้อหน้าสิอ้อมกบ
โอ้เผ็ดอยู่ตัวลุง
หืม
เผ็ดอยู่ตัวนี้
ห่วย บักพริกใส่กับบักใหม่บัดนี้เว้ย เข้ากันปานหยังแหล้ว อืม บ่คือทะเลบ่ คนละรสชาติกับทะเล
แต่คนละอย่างนะตรงทะเล
อืม
ทะเลไปอีกแบบอันนี้มาทางอีกแบบ
บางคนมัน มันไม่หรอก คือมันว่าบ่กินกับข้าว ลาบ แล้วก็ซดกินแต่ผักกาดจอง อืม มันกรุบๆน้ำหอยน่ะ
หอยมันที่ใหญ่
อืม เด็ดหนัก กินสมุนไพรพี่น้องช่วงนี้ ขิงข่าตะไคร้เต็มเลยมันเนี่ย ป้องกันไว้ก่อน ซีซั่นนี้เราต้องรอด <laughs> ต้องรอดเด้อพี่น้อง
อืม
หืม
พริก
บ้า อืม นั่นแหละข่อยว่า ข่อยมักอยู่แนวนี้ <laughs>
ผมอำลำใส่กันขนาด
อืม
เผ็ดๆจักหน่อยหั่น
อืม น่ะบางหันแบบฝนปกแปกปกแปก
ลม
ลมมา อืม อิ่มบ่ คันได้เท่า แห้งสิคัก มันเจ็บ แต่ว่าตัวนี้ก็แซ่บอยู่ แต่มันแซ่บคนละแบบ
คนละอย่าง
อืม
แต่คนละอย่าง
ให้บักดิไหมเจ้าเอาลงมึงเหรอ ลงนี่แหละ ไปสวดโดด สดใช้กับบักพริกมันกำลัง
ผมใส่กันให้ลูก พริกนำมันโอ้ย
อืม
โอ้ย
มาเห่ากันจังเลย มาผู้ใดล่ะ
จากนี้
ฮะ เจ้าคือมาเห่าเจ้าของบ้านคือข่อยนี่ โอ้ย เอาแล้ว <laughs> ไปเลยพี่น้อง มาเห่าเจ้าของเฮือนเฉย มาผู้ใดล่ะ
ไปเลย อืมมาผมเดียว
หืม อิหยัง
มาหยังก่อนเจ้า
แข้ง
อืมแข้งแข้งขมโอ้
หืม บ่ปานใดนะ
อืม
ขมธรรมดา อืม เอาบ่ค่อยหิวบ่มัน อืม อืมลงหอนคอเบิ่ง เอาอยู่บ่
ฮะ
เอาอยู่บ่ ฮะ
บ่ เอาดอก
โอ้ยกัดบักพริกหลายหน่วย <laughs> หอนคอวาบๆเลย ปิดไว้ก่อน แซ่บนะตอนกิน พอเต้าติ
อืม
หอนคอวาบๆ
ตอนนี้นะ
อืม คือบ่กินหอยใหญ่ ยำบ่แหลก
มันแหลก มันใหญ่กว่า
หอยอืมหอยเขา แขวเพิ่นบ่ค่อยดีปานใดเด้อพี่น้อง เจ้าเอาออกเอาไปใส่เบิดวีบ่
อืม
เป็นอันนั้น เป็นหยังก่อนตะกี้อะ
รถ
รถล้ม
รถล้ม
เอาล้มแล้วไปใส่ใหม่
รถล้ม เอาหน้าลง
อืม ตั้งแต่สมัยทางยางแรกๆพี่น้อง มันเศร้ากว่าปีเนาะ
ข้าวกูเสีย
อืม
เป็นบ่าวขึ้นใหม่
อืม
กำลังว่อง
มาว่อง รถยังไง
กำลังสิ่ง
นี่คือไอ้แตดเด้อ
ไอ เอ็กซ์
อืม
รุ่น ไอ เอ็กซ์ เอ ร้อย
อืม รุ่นพ้นท่านครับ บ่าวท้าวกับท่านนู่น เอาอีกหน่อยมันหมดก่อนเนาะ
เอาเออ
เขาเรียกว่าคนหิวเขาเลย
พอปั่นกินแน่แล้วครับ
อืม
อืมนั่นน่ะ ตึงๆไปอยู่
ถ้าอยากเอาสิบ่มากินน้ำ เพิ่นอยากลองมึง ผักกันจองลาบผักกันจอง เพิ่นว่าลองมึงก็ได้เพิ่นว่า เอาลองกลับมา เอา โอ้ขอนข้อว่าแบบช่วงนี้คุ้นเอากันพี่น้อง เดี๋ยว กับสาวสีเดี๋ยวบ่าวท้าวสิ ไปจัดให้พี่น้องชมอยู่แล้วพี่น้องเด้อแต่ว่าช่วงนี้ขอคุ้นเอาก่อน <coughs> คุ้นให้อ้วนโลด <laughs> เอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมบ่าวท้าวคลิปนี้ก็เรียบร้อยนะครับ อ่าสำหรับพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้สถานการณ์นะครับ ก็ ถือว่า รุนแรงอยู่นะครับก็เรามาระวังกันเด้อพี่น้องเด้อไปหันมานี่ อ่าแมสนะครับหน้ากากป้องกันนะครับล้างมือ อ่าเจลแอลกอฮอล์นะครับแหล่งชุมชนคนหลายๆก็อย่าเพิ่งไปนะครับเนาะเพราะว่าอย่างย่านย่านพี่น้องอืมเรื่องของโควิดนะครับก็ป้องกันกันดีกว่าแก้นะครับแล้วก็พืชสมุนไพรต่างๆนะครับผมเห็น อ่าในเน็ตในหยังเพิ่นก็แจ้งมาคือเป็นสมุนไพรไอ้สมุนไพรบ้านเฮาทั้งนั้นนะครับเอามาลองมึงเด้อพี่น้องเด้อเอาฝากพี่ตอนน้องสู่ขู่สู่คนนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับมักกะไดถือใจกระแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ